อ่า เริ่มต้นเส้นทางการเดินทางเข้าสู่ ทางนี้สามารถเข้าไปวัดเทพเทพกุญชรวรารามของจังหวัดลพบุรีนะคะแล้วก็ไปยังวัดอัมพวันได้ คือประชาชนในนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกัน แล้วเส้นทางนี้ก็ ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีกระแสน้ำที่ไหลแรงมาก พื้นผิวของน้ำเหมือนน้ำจะไม่แรง แต่ใต้ใต้ข้างใต้น้ำแรงมาก เส้นทางนี้ต้องใช้เดิน เข้าไปทุกวันทุกวัน เดินมาเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์เข้าสัปดาห์ที่สามละ น้ำก็ยังไม่ลด วิธีการแบกเสบียงเข้าไปยังพื้นที่ประสบภัย ในทุกๆวันของเราสองคนอาหลานจะเป็นแบบนี้ บางบ้านสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็จะช่วยเหลือตัวเองแบบบ้านเรา โห ตอนนี้น้ำถึงหน้าอก แล้วนะครับ ไหวเปล่า
นะ
แบ่งค่าไอ้นั่นมาปะ
ไหว นี่น้ำมันสูงไง น้ำสูงขึ้นเยอะ
สูงขึ้น
อืม
เมื่อกี้แค่ตรงหัวโค้งก็ถึงหน้าอกแล้วอะ
สูงขึ้นนะ บริเวณนี้เนี่ยขนาด
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ไปถึงไหนกันแล้วลูก
อืม
ไปเนี่ยโค้งรถเทศเนี่ยค่ะ
ผมฝากไปก็ไปได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณ
บริเวณนี้ไม่มีประชากรหลงเหลืออยู่เลย เงียบสงัด เพราะว่า อืม อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ ชั้นหนึ่งไม่เหลือ
รถเจ้าหน้าที่มาแล้ว
น่าจะมาแล้วล่ะ
อืม งมจะเจอเหรอ
ตอนนี้เจ้าที่ ได้เข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัย ช่วยประชาชนที่โดนน้ำพัดไปนะคะ ช้านิดนึง เพราะว่า หลายๆพื้นที่ก็ประสบปัญหาเหมือนกัน บางบ้านที่มีสองชั้นก็ต้องขึ้นไปอาศัย ชั้นที่สองของบ้านอยู่ วิดีโออาจจะไม่ชัดนะ หุ้มถุงพลาสติกไว้ การเดินทางของชาวบ้านละแวกนี้ก็จะเป็นโดยสารเรือ เพราะว่า ต้องใช้ชีวิตร่วมกับน้ำดู น้ำดูแล้วค่อนข้างจะนานมาก เส้นนี้ถ้าจะลำเลียง ถุงยังชีพมาให้เราจะสุดแค่ตรง สะพานด้านหน้าเพราะว่ากระแสน้ำตรงนี้จะนิ่งกว่า ฝั่งนู้นพอเราลงสะพานไปปุ๊บน้ำก็จะเริ่มเชี่ยวมากกระแสน้ำจะแรงมาก แล้วก็เสี่ยงที่ ถุงยังชีพที่บรรทุกไปในเรือทุกครั้งนะคะ จะต้องคว่ำ แล้วก็ทำให้ถุงยังชีพที่ บรรทุกมาบนเรือไม่สามารถไปถึงยังมือ ประชาชนผู้ประสบภัยได้ ทางเดียวที่จะเอาถุงยังชีพมาบริจาคให้ถึงมือประชาชนคือต้องใช้ออฟโรด หรือไม่ก็รถที่ยกสูงมากๆเลยทีเดียว หรือมีอีกเส้นทางหนึ่งคือเมื่อสักครู่นี้หัวโค้งคือที่เราสวนกับเรือคือเราต้องตรงไปทางนั้นถ้าเกิดเรา จะนำถุงยังชีพไปบริจาคให้กับประชาชนที่ประสบภัยอยู่ในบริเวณวัดอัมพวันนะคะ ส้วมฉุกเฉินค่ะ
ยังหาเนาะที่ให้ลงน้ำไปเลย
นะ ตีมาให้ ไอ้ติงครับ
นี่ไงมันมาก็ไม่ทำมันนะ
ถามแล้วมันบอกต้องน้ำขึ้นอย่างนี้มันต้องไปเอาหลักฐานที่ไหนอะ ต้องน้ำลงอีกหน่อยที่ทำการอบตเขาทำไม่ได้
ลุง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 
มันท่วมปานนั่น
โอ้
เอาน้อยติดแล้ว ติดกอหญ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตัวหญ้าดิ
น้องจะลงน้ำลึกนะลูก รุด
หลุดละก็ยังไม่หลุดเนี่ย
โอ้ไปไกลโพด
เข้าเรือ
ต้องออกบอกที่คอกวัว
เดินเข้าข้างบนน่ะแต่มันโคกเข้าไป ก็ลุยเข้าไปดิ หลังบ้าน
แรงมาก ขึ้นซ้ายไหม เดินเหมือนขี้ เดินเหมือนขี้คาดัก หลังเนี้ย หลังเนี้ยลื่น แต่ว่าไปหลังที่สองอาจจะไม่ลื่น เฮ้ยได้อยู่ ไม่ไหวแล้วขึ้นข้างนี้เอาอ่ะ โอ้ย นี่น้ำไหลแรงมาก อันนี้วัดเทพกุญชรวราราม จังหวัดลพบุรี ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เสี่ยงในการขนย้ายถุงยังชีพ มากๆ โอ้ย แรงมาก ไม่ได้แล้วต้องรอฝั่งเนี้ยฝั่งเดียวเลยอ่ะ เดี๋ยวล้มตรงเนี้ย ด้านหน้ากระแสน้ำจะไหลแรงมาก เป็นช่องลมเหมือนเป็นซอย โล่งๆ เลยทำให้กระแสน้ำแรง เป็นจุดที่เรือขนถุงยังชีพจะต้องล่มหลายๆครั้ง น้ำตรงนี้ลอดมาจากใต้กำแพงนะคะ คาดว่าใต้กำแพงจะเป็นหลุม เพราะน้ำเซาะขี้ดินออกมาเต็มถนนแล้ว เดี๋ยวไปใส่กระเป๋าตรงโน้น เดี๋ยวไปใส่กระเป๋าตรงโน้น
ทันทีนะ หรือต้องทำอะไรเล่นอย่างเงี้ยหัวถ่ายขึ้นมา
<laughs>
เนาะอย่างนั้นมันเครียดอ่ะ
ใช่ใช่
ตรงไหนคะลุง
เนี่ยบ้านหลังเนี่ย
สีม่วงเนี่ยเหรอ
แก้เครียดแก้เครียด
อย่าไปเครียดนะ ลงลง
อย่าไปเครียดเนาะ
ไปบ้านป้าเงียบ จ้า เป็นจุดที่ เรือ มาอับปางแถวนี้ หลายลำแล้ว ไม่เว้นแม้กระทั่งเรือพระราชทาน
เรือพระราชทานก็ต้านน้ำบริเวณนี้ไม่อยู่
เลยทำให้ชาวบ้านที่อยู่ด้านใน ไม่ได้รับการช่วยเหลือขาดแคลนทั้งอาหารและน้ำดื่ม
เดี๋ยวครับ
เราจะมาดูกัน
เก็บเก็บ
การเดินฝ่ากระแสน้ำ
แรงมาก เดี๋ยวอยู่ในกระเป๋าก่อน เอาละเราเริ่มลุยน้ำเชี่ยวมาก ตอนนี้โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋ามน คือตอนนี้ไม่สามารถจับได้แล้ว เพราะว่ากระแสน้ำแรงก็ต้องจับเชือกเดินไปเรื่อย ว้าย โอ้ยมันสามช่องแล้วอ่ะ นี่ เทคนิคการให้ของ กำแพงล้มหมดแล้ว คุณแชมป์ดึงวะ โอ๊ย น้ำมันสูงขึ้นแล้ววะ โอ๊ย งานยาแล้ว เดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อนนะ